สวัสดีค่ะ วันนี้จะมากินไอติมกันนะคะ นี่เลยเดี๋ยวเราจะราดช็อกโกแลตด้วยนะคะ นี่อันนี้คือไอติมกะทินะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะตักใส่อู้ให้เฟิร์นก่อนเลยนะคะ
โอ้โห
เอาช้อนหนึ่งพี่ฟินก็อุ๊อุ๊สองช้อนเพราะว่าพี่ฟินชอบ แต่ว่าเฟิร์นแบบว่า
หนูขอเอา
ก็เฟิร์นแบบว่าลองกินก่อนไม่ใช่หรอ
ก็ได้ เอาหลายช้อนเลยเหรอ
เป็นช้อนจิ๋วๆไงก็พี่ฟินชอบอ่ะ อืม นี่เฟิร์นดูพี่ฟินกิน
อร่อยไหมถึงเวลาราดช็อกโกแลต
อร่อย อืมเฟิร์นจะราดใช่ไหม
ไม่ ให้พี่ฟินราด
โหยเฟิร์นไม่ล้างเหรอ อ่ะ
หนูเป็นตากล้องอยู่
อ่ะราดนิดนึงอ่ะอืมอ่ะราดราดราดอื
พอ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 
ม
ของพี่ฟินราดเยอะหน่อยก็ได้
อืม
อืม
อันนี้ก็พอละ
อืม
เดี๋ยวจะมาดูหน้าตาของไอติมกันนะคะ
ของพี่ฟินอะเป็นสายไหม
ใช่
แล้วก็ก้อนเมฆ
นี่นะคะ เป็นบรรยากาศหน้าตาของไอ
เราไปรอกินกันเลยไหม
หืม
เราไปรอกินกันเลยไหม
เราไปลองกินกันเลยดีกว่า ไปค่ะ ฟึบโอ้มาถึงแล้วนะคะมาถึงกล้องก็เปลี่ยนมุมเลย อ่ะ มาตรงนี้ดีกว่า มุมนี้นะคะ นี่นะคะคือไอติมของพี่ฟินกับเฟิร์น พี่ฟินจะตักให้โดนช็อกโกแลตด้วยเลยนะคะ นี่
อื้อหื
อู้
อ
หืมหืม
แต่มันมีมะพร้าวอ่ะ
อืม
แข็งแข็ง
อืมอร่อยมากค่ะไอติมกะทิของโปรดของพี่ฟิน แต่พี่ฟินชอบแบบ ไม่ราดช็อกโกแลตดีกว่านะคะ อืม อืมอร่อยมากค่ะ อืมอืมอืม
เออใช่เพราะเขา พี่ฟิน
อืมอืม
หนูชอบช็อกโกแลตมาก
อืมอืมมันเป็นคนชอบกินช็อกโกแลตมากเลยนะคะ
มันแข็ง
อืม
อืมอืม
อืม นะคะ
อืม
นะคะเราตักแล้วนะคะ
อืม เพราะว่าถ้าอ่านตามที่เนิร์สเขาที่เขียนไงเขียนว่าอะไรนะให้
อืม
support จิตใจมีความวิตกกังวลเออ
หนูต้องใช้ลิ้นเคี้ยว
แล้วพอมาบอกว่าจะต้องแบบ
อืม
เข้าไอซียูพักอะไรนะใส่ใส่คิ้ว
ไอติมเย็นมากเลยนะคะ
อืมแถมยังหล่นมาอีก
อืมสำหรับวันนี้นะคะ
เออ
เดี๋ยวพี่ฟินขอจบคลิปแค่นี้นะคะ เดี๋ยวพี่ฟินขอตัวไปทานไอติมก่อน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะคะ พี่ฟินมียอดวิว105วิวแล้วนะคะ
เออ
อีกแค่นิดเดียว ก็จะครบ 1,000 วิว แล้วถ้าอยากให้ครบ 1,000 วิวเร็วๆ ก็ อย่าลืมไปดูกันด้วยนะคะ
ถ้าผัวไม่ให้ตอนนี้นะแล้วฝืนฝืนไปเรื่อยๆใช่ป่ะ
ถ้างั้น วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ออกซิเจนยิ่งต่ำใช่ไหม